สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนภรรยาลูกสาวอ๊อด คีรีบูนเผยสาเหตุปิดอาการป่วยเป็นความลับมา ห้า ปี พร้อมเล่านาทีเพ้อก่อนเสียชีวิต นับว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เมื่อต้องสูญเสียบุคคลคุณภาพอย่างอ๊อด คีรีบูนนักร้องดังในตำนานแห่งยุค แปดสิบ ในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ด้วยอาการป่วยเป็นโรคมะเร็ง เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ สิบหก ตุลาคม ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัว และแฟนคลับที่เขาจากไปอย่างกระทันหัน โดยล่าสุดทางด้านของเอกประภัสราภรรยาของอ๊อด คีรีบูนและน้องเอิร์กลูกสาวอ๊อด คีรีบูนได้ออกมาเปิดใจถึงการจากไปแบบกระทันหันของเสาหลักของครอบครัวในครั้งนี้ว่าพี่อ๊อดป่วยมา ห้า ปีแล้ว เริ่มเป็นตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้า แต่ยังคงทำงานใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปปกติแข็งแรง โดยตัวโรคมันเริ่มมาจากมะเร็งปอดก่อน จนเมื่อปลายปีที่แล้วมันลามมาที่สมอง ผ่าสมองไปสองครั้ง อาการเพิ่งมาเริ่มทรุดปีนี้ช่วงกลางเดือนเมษา เนื่องจากโรคกลับมาลุกลาม แต่ที่เริ่มทรุดลงมากๆเลยก็คือเดือนมิถุนายน พี่อ๊อดเข้าๆออกๆโรงพยาบาลตลอด เข้าสิบวันออกยี่สิบวัน แล้วก็เข้าต่ออยู่แบบนี้ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน จนท้ายที่สุดเขาก็เสียชีวิต และก่อนที่พี่อ๊อดจะเสียชีวิตได้ประมาณสามวัน เขามีอาการสับสนทางสมอง อยู่ๆเขาก็ร้องเพลง เหมือนว่ากำลังเล่นคอนเสิร์ต แต่ก็จะไม่เป็นคำนะ เป็นภาษาที่เราฟังไม่ออก พร้อมกับโบกไม้โบกมือให้แฟนเพลงด้วย คิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขารัก และยังอยู่ในใจเขาเสมอ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ